อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
เพิ่มประสิทธิภาพการเตรียมความพร้อมก่อนการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ Upper Abdomen การตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ Upper Abdomen คือการตรวจดูความผิดปกติของก้อนเนื้องอก มะเร็งของอวัยวะต่างๆในช่องท้อง ด้วยคลื่นสนามแม่เหล็กไฟฟ้า ใช้เวลาในการตรวจประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที ขณะตรวจเจ้าหน้าที่จะให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออกและกลั้นใจเป็นระยะ ดังนั้น การมีเวลาเตรียมตัวของผู้ป่วย ด้วยการฝึกหายใจเข้าออกและกลั้นใจให้ได้ตามระยะเวลาที่กำหนดก่อนวันมาตรวจจริง จะทำให้ผู้ป่วยสามารถกลั้นใจขณะตรวจได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ภาพมีความคมชัด สามารถวินิจฉัยโรคได้อย่างแม่นยำ เพื่อนำไปวางแผนการรักษาได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันเวลา
ขั้นตอนการเตรียมตัวของผู้ป่วย หนึ่ง เจาะเลือดตรวจการทำงานของไต หรือครีเอตินินล่วงหน้า ถ้ามีผลเลือดเดิมภายใน สาม เดือน ไม่ต้องเจาะเลือดซ้ำ สอง งดอาหารและน้ำ ก่อนทำการตรวจ เอ็ม อาร์ ไอ Upper Abdomen สี่ถึงหก ชั่วโมง สาม ผู้ที่ใช้สิทธิประกันสังคม หรือหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า สามสิบ บาท ต้องขออนุมัติสิทธิ์ก่อนตรวจ สี่ มาถึงก่อนเวลานัดหมาย สามสิบ นาที เมื่อผู้ป่วยมาถึงห้อง เอ็ม อาร์ ไอ หนึ่ง ผู้ป่วยวางใบนัด เจ้าหน้าที่จะเรียกตามลำดับคิวนัดหมาย สอง ผู้ป่วยเปลี่ยนชุดที่จัดเตรียมให้ ถอดฟันปลอม เครื่องช่วยฟัง เครื่องประดับต่างๆ เช่น กิ๊บติดผม สร้อย แหวน นาฬิกา ต่างหู อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เช่น โทรศัพท์ บัตรเครดิต ให้เก็บในตู้ล็อกเกอร์ หรือฝากญาติไว้ สาม วัดความดันโลหิต ชั่งน้ำหนัก และวัดส่วนสูง พยาบาลสอบถามประวัติเกี่ยวกับ การแพ้สารเพิ่มความชัดภาพ อุปกรณ์ที่ฝังในร่างกายโดยเฉพาะเครื่องกระตุ้นหัวใจ Deep Brain Stimulator Cochlear Implant ประวัติผ่าตัดใส่เหล็ก โลหะหรือสิ่งแปลกปลอมในร่างกาย เช่นกระสุนปืน ตรวจสอบการทำงานของไต โรคประจำตัว และประวัติการกลัวที่แคบ เปิดหลอดเลือดดำไว้สำหรับฉีดสารเพิ่มความชัดภาพขณะตรวจ ห้า ระหว่างการตรวจ ผู้ป่วยจะอยู่ในอุโมงค์ที่ค่อนข้างแคบ กรณีมีเหตุฉุกเฉิน สามารถกดออดและสื่อสารผ่านไมค์บริเวณอุโมงค์เพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ วิธีฝึกการหายใจเข้าออกและกลั้นหายใจ เมื่อเจ้าหน้าที่พูดว่าหายใจเข้า ให้ผู้ป่วยสูดลมหายใจเข้าปกติ เมื่อพูดว่าหายใจออก ให้ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก แล้วกลั้นใจนิ่ง นับ หนึ่งถึงสิบห้า ในใจ จากนั้นหายใจได้ตามปกติ ในระหว่างการตรวจ ถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ได้บอกให้หายใจเข้าออกและกลั้นหายใจ ให้ผู้ป่วยหายใจเบาๆตามปกติอย่างสม่ำเสมอ เรามาลองฝึกการหายใจเข้าออกและกลั้นหายใจกันค่ะ หายใจเข้า หายใจออก กลั้นใจนิ่งค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า หายใจได้ค่ะ การปฏิบัติตัวหลังทำ เอ็ม อาร์ ไอ หนึ่ง สังเกตอาการแพ้สารเพิ่มความชัดภาพ เช่นผื่นคันตามตัว แน่นหน้าอก หายใจไม่สะดวก ถ้าไม่มีอาการที่กล่าวมา พยาบาลจะนำเข็มน้ำเกลือออกให้ สอง ดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง ลิตร ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อขับสารเพิ่มความชัดภาพออกจากร่างกาย สาม ฟังผลการตรวจกับแพทย์เจ้าของไข้ ตามวันนัดหมาย ผลการตรวจจะลงในระบบคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาล ภายใน สามถึงเจ็ด วันหลังจากทำ เอ็ม อาร์ ไอ ขอบคุณที่รับชมนะคะ